สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียน SKETCHNOTE in the Classroom นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อครูเป้ปิยนันท์ตันติพงศ์วณิชค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ แล้วยินดีที่ได้มาสอนในคอร์สนี้นะคะ คอร์สนี้นะจะเป็นคอร์สที่สอนให้ทุกคนนะคะ เริ่มมารู้จักกับศาสตร์แห่ง Visual Thinking นะคะ การใช้ภาพช่วยในการอธิบายในการเล่าเรื่องในการจดสรุป หรือว่าในการ สอนนักเรียนนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตามเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ก็อันนี้เนาะก็จะบอกก่อนว่าเป็นการทักทายนักเรียนนะคะ ให้รู้จักวิธีการเขียนบันทึกด้วยภาพเล่าเรื่องนะคะว่าเพราะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างจะมีผลต่อความสนใจนะคะ ความน่าสนใจแล้วก็ ความจดจำการจดจำของหลายๆคนนะคะต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับศาสตร์ของ SKETCHNOTE กันก่อนนะคะ ว่า SKETCHNOTE เนี่ยมันคืออะไรนะคะ พูดง่ายๆเนาะ SKETCHNOTE นะคะก็คือการจดสรุปเป็นภาพอะค่ะ ถ้ามันคือการนำเอาคำว่าข้อความนะคะ โดยการจดสรุปข้อมูลที่แบบยืดยาวทั้งหลายเนาะ มาจดด้วยข้อความที่กระชับนะคะ บวกภาพที่แบบเฮ้ยไม่ต้องเป๊ะมากอะเนาะ เป็นภาพวาดง่ายๆนะคะ โดยใช้ภาพเนี่ยเข้ามาเป็นจุดนำสายตา เข้ามาช่วยเขียน process ทั้งเขียนได้ทั้งเป็นแผนภาพ แล้วก็รูปภาพทั่วๆไปนะคะ โดยผลงานที่เราจดออกมาแล้วเนี่ย เราจะเรียกว่า SKETCHNOTE หรือว่าการจดสรุปเป็นภาพนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราจะ ได้ผลงานนะคะ ซึ่งเป็น มีแต่ตัวที่มันสรุปอะค่ะ มีแต่ key message นะคะ แล้วก็มีภาพช่วยนำสายตาช่วยเพิ่มในการจดจำเนาะ เพราะว่าเราจะสังเกตได้ไหมว่า เวลาที่เรานึกถึงอะไรสักอย่างนะคะ เรามักจะจำเป็นภาพหรือจะจำเป็น flowchart ตลอดนะคะ ถ้าไม่เชื่อลองนึกถึงคำว่าลูกเจี๊ยบนะคะ เวลาที่เราพูดคำว่าลูกเจี๊ยบเนาะ เวลาเป้พูดว่าลูกเจี๊ยบเนี่ย คุณนึกถึงอะไร นึกถึงลูกไก่หรือเปล่า นึกถึงลูก ตัวไก่ตัวเล็กๆสีเหลืองๆ ปากเหลืองๆหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่เนี่ยก็เป็นข้อสรุปนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้อสนับสนุนเนาะว่าคนเราเนี่ยค่ะเวลาจดจำจะจดจำเป็นภาพเนาะเวลาอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เราอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าการเขียนสรุปอธิบายอะไรก็แล้วแต่เนาะเรามักจะเห็นเป็นข้อความตัวหนังสือแต่เวลาที่เราเรียบเรียงเข้าสมองอะค่ะเราก็จะจำเป็นขั้นตอนเนาะเป็นแผนภาพเป็น flowchart เป็น mind map แตกแขนงแยกออกมานะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่ภาพจะช่วยในการจับประเด็นเนาะ แล้วก็ช่วยในการเรียบเรียงความคิดนะคะ การนำไปสอนหนังสือก็เช่นเดียวกันค่ะ การที่เวลาเราจด ตัวหนังสือบนกระดานเยอะๆอะเราไม่อยากอ่านฉันใดนักเรียนก็ไม่อยากอ่านฉันนั้นเนาะดังนั้นนะคะเวลาที่เราจะเขียนอะไรให้นักเรียนมีส่วนร่วมเนาะเราก็ควรที่จะใช้ภาพนะคะใช้ภาพใช้ keyword ของภาพเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการเล่าเรื่องเพื่อที่จะเป็นจุดสนใจให้กับนักเรียนเองนะคะแล้วก็เพื่อที่จะช่วยให้การเรียนมันผ่อนคลายขึ้นเนาะ นักเรียนก็จะสนุกขึ้นในการเรียนนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าศึกษาไปจริงๆเนี่ยนะคะการเอาภาพเข้ามาช่วยในกระบวนการเรียนกระบวนการประชุมอะไรก็แล้วแต่เนาะมันจะทำให้คนมี engagement มากขึ้นนักเรียนมี engagement มากขึ้นอยากที่จะตอบคำถามนะคะแบบไม่ได้แบบอยากจะฟังเฉยๆมีจุดโฟกัสสายตาอะไรมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือส่วนช่วยนะคะของการจดสรุปเป็นภาพหรือว่าการสอนด้วยภาพเล่าเรื่องนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ทำไมต้องเขียนด้วย SKETCHNOTE เนาะต้องบอกก่อนนะคะว่าสมองของเราเนี่ยนะคะเขาจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งเนาะคือซ้ายกับขวานะคะฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะเขาก็จะทำงานแบบอารมณ์แบบนักธุรกิจมากนะคะเคร่งเครียดเคร่งขรึมทำงานเกี่ยวกับ การพวกตัวอักษรตรรกะวิชาความรู้อะไรต่างๆนะคะแต่ซีกขวาเนาะมันจะบันเทิงหน่อยมันเหมือนสายรุ้งอะค่ะเหมือนสายศิลป์เด็กสายศิลป์กับเด็กสายวิทย์เนาะ ด้านขวาจะทำงานเป็นเด็กสายศิลป์เนาะก็คือจะทำอะไรเกี่ยวกับความรื่นรมเป็นรูปภาพดนตรีแผนภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะดังนั้นนะคะการจดสรุปเป็นภาพเนาะมันจะทำให้ เวลาเรียนนะคะมันสนุกขึ้นเนาะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะคะเวลาเรียนสนุกขึ้นเนาะแล้วก็เวลาที่เราสื่อสารเนาะการมองเห็นเป็นภาพแผนภาพเดียวกันมันก็ทำให้ ความเข้าใจตรงกันง่ายกว่านะคะทำให้ความจำดีขึ้นเพราะว่าเวลาที่เรานึกเนาะเราจะนึกเป็นภาพนะคะแล้วก็ทำให้ผลงานโดดเด่นทำให้ผลงานการสอนเนี่ยเฮ้ยมันดูน่าสนใจโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนักเรียนก็ อยากที่จะ เข้ามาเรียนมากขึ้นนะคะแล้วก็ การที่เราเขียนเป็นภาพเนาะมันจำเป็นต้องใช้สมาธิสูงนะคะเพราะว่าเราทั้งเรียบเรียงข้อมูลข้อความเนาะเราใช้ทั้งสมองซีกซ้ายอะค่ะในการคิดเรื่องวิชาการแล้วเราก็ต้องใช้สมองซีกขวาในการเขียนแผนภาพด้วยนะคะดังนั้นเราใช้สมองทั้งสองส่วนอย่างสมดุลเนาะมันก็เลยทำให้เกิดสมาธิมากขึ้นนะคะแต่แม้มันจะใช้สมองทั้งสองส่วนใช้ energy ทั้งสองส่วนแต่มันก็ยังทำให้เราผ่อนคลายอยู่ดีนะคะลองนึกดูเนาะว่าเราวาดภาพครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนาะแล้วเราลองกลับไปวาดภาพบนกระดาษนะคะ แรกๆเนาะถ้าเราวาดไม่ได้ไม่รู้คลังศัพท์ภาพเลยเราอาจจะเครียดนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะเวลาเราเขียนไปเราก็จะยิ้มไปมันก็จะทำให้การเรียนการทำงานการสอนสนุกขึ้นเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้ค่ะคำถามที่พบบ่อยเลย SKETCHNOTE ต่างจาก Mind Map ยังไงนะคะต้องบอกก่อนว่าเจ้า SKETCHNOTE นะคะมันคือการจดสรุปเป็นภาพซึ่ง มีแผนภาพการฟรีสไตล์มากเลยเนาะ มีรูปแบบการจดบันทึก อาจจะเรียงเป็นบรรทัดก็ได้ เรียงเป็นคอลัมน์ก็ได้ เรียงจากจุดศูนย์กลางเป็น visual map ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตารางก็ได้ หรือว่าเป็น path เป็น process อะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ fix เลยเนาะ แต่ mind map ค่ะ เขาจะ fix เนาะว่าการเขียนเนาะต้องเขียนจากจุดศูนย์กลางเท่านั้นนะคะ จริงๆเนี่ย mind map มันจะคล้ายกับ visual map เนาะ ก็คือมีใจความสำคัญนะคะสังเกตภาพ mind map ตรงนี้เนาะเดี๋ยวครูขอเขียนสังเกตภาพ mind map ตรงนี้กับภาพตรงนี้นะคะ การเขียน mind map เนาะมันจะมีประเด็นสำคัญอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนพวกเนื้อหาหรือประเด็นอะไรเนี่ยเขาก็ นิยมนะคะ หรือว่ามีข้อบังคับเลยแหละ ว่าต้องเขียนบนเส้นเท่านั้นเนาะมันถึงจะเป็นระเบียบเรียบร้อยถึงจะคล้ายกับการแตกแขนงของสมอง แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ย มันไม่เสมอไปแล้วก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกงานนะคะ การเขียน mind map บางทีการมีบรรทัดหรือว่ามีเส้นเยอะเกินไปเนี่ย มันก็ไปขัดขวางการแบบ การลูกหูลูกตาเขาเรียกว่าอะไรนะ คือไป ขัดขวางสายตาเนาะแทนที่จะได้เห็นข้อความเลยหรือรูปภาพเพื่อนำสายตาเลย แต่จะต้องไปเห็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับงานบางงานก็ได้นะคะ SKETCHNOTE ก็เข้ามามีส่วนช่วยในจุดนี้นะคะ ที่เอ้ยมันจัด grouping จากจุดศูนย์กลางได้นะ นี่คือรูปนี้เนาะมันจัด grouping จากจุดศูนย์กลางได้ แต่ทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้องอยู่บนเส้นเนาะจะเป็นบรรทัดก็ได้ เราจะมีภาพเข้ามาช่วยในการ grouping นะคะ ในแต่ละหมวดหมู่ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมีตารางต่อจากใน grouping นั้นก็ได้เนาะเพราะว่าการอธิบายอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมัน ไม่ได้สำเร็จด้วยการสาธยายเป็นข้อความประมาณนี้นะคะ ก็ SKETCHNOTE ก็จะมีข้อดีตรงนี้เนาะในการเข้ามาช่วย handle อะไรต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ซึ่งบางทีข้อมูลของ mind map อะค่ะอาจจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นเนาะแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า mind map อะค่ะเขาก็จะเหมาะกับพวกข้อมูลที่ เป็นสำหรับการแตกประเด็นการจัด grouping การ แบ่งแยกข้อมูลนะคะเป็น category เนาะหรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไรนะ การแตกไอเดียต่อไปเรื่อยๆ โดยที่แบบ เอ้ย เรายังคิดเป็นภาพไม่ได้ ไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ mind map ก็เหมาะเนาะ แต่ว่าถ้าได้ลองใช้ SKETCHNOTE นะคะ SKETCHNOTE เนี่ยจะเป็นการนำภาพเนี่ยค่ะเข้ามาเนาะช่วย นำความคิดนำสายตานะคะ ในแต่ละหัวข้อเนาะ แล้วก็มีหัวข้อบอกกันไปว่า เอ้ย แต่ละหัวข้อมีอะไร detail มีอะไร มีอะไรตารางอะไรอธิบาย มีข้อมูล support ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องอยู่บนเส้น เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะอิสระแล้วก็ relax มากกว่าประมาณนี้นะคะอ่ะ ประมาณนี้เนาะ ส่วน SKETCHNOTE ต่างจากอินโฟกราฟิกยังไงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้า SKETCHNOTE เนี่ยมันเป็นการจดสรุปทั่วไปเนาะ มันมีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า Visual Note Taking เนาะ Note Taking ก็คือการจดโน้ตทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่จดโน้ตเป็นภาพ แต่อินโฟกราฟิกเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะอ่ะเราดูจากรากศัพท์ของเขาก่อน มีคำว่า info กับกราฟิกเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกอยู่แล้วว่า sketch note เนี่ยบางทีมันมีเนื้อหาการจดบันทึกที่แบบมันจะคล้ายๆกับการเลคเชอร์นะคะที่แบบข้อมูลอาจจะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นการจดสรุปแต่ว่าอันเนี้ยนะคะมันคือการนำเสนอนะคะ อินโฟกราฟิกคือการนำเสนอข้อมูลนะคะดังนั้นข้อมูลที่มันอยู่ในอินโฟกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นมีแต่อะไรที่แบบสรุปจากสรุปเท่านั้นนะคะเป็นผลเนาะมีผลลัพธ์มีผลรวมนะคะมีงานวิจัยรองรับหรือว่ามี detail ที่ บอกได้ตรงจุดกว่าอะไรประมาณนี้นะคะโดยนำเสนอเป็นภาพนะคะซึ่งอินโฟกราฟิกเนี่ยบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดเนาะว่ามันต้องใช้โปรแกรมอะไรเยอะแยะนะคะต้องบอกก่อนว่าจริงๆอินโฟกราฟิกเนี่ยทำด้วยโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันก็ได้นะคะหรือว่าเราจะทำเป็นแบบ handmade ก็ได้เนาะก็คือเราทำจากตัวเราวาดเองก็ได้เนาะใน iPad ในโปรแกรมอะไรต่างๆของเราใน PowerPoint จริงๆก็ได้เนาะหรือใน Keynote อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดนะคะไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยต้องเป็นแบบโปรแกรมนำโปรแกรมเฉพาะเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพียงแต่ว่าสารที่สื่อออกมาหรือ info เนาะ information ที่สื่อออกมาค่ะมันต้องชัดเจนเนาะแล้วก็มีตัวเลขมีการแสดงผลอะไรชัดเจนหรือว่า มีสารชัดเจนมากกว่า sketch note ประมาณนี้นะคะอ่ะ ต่อไปกันดีกว่านะคะการคิดเป็นภาพเนาะอ่ะนะคะแค่ปรับก็เปลี่ยนอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเชื่อว่าคงมีหลายคนเลยแหละที่เข้ามาเรียนในคอร์สเนี้ยแต่ไม่มีพื้นฐานการเขียนบันทึกเป็นภาพมาก่อนเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าจริงๆนะคะเราไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ในการวาดภาพเนาะเพียงแต่ว่าเราเปิดใจนะคะ cool down and relax นะคะเชื่อว่าเฮ้ยเราทำได้นะเราวาดรูปไม่เป็นเราฝึกได้เนาะทำไมตอนเราเรียนอนุบาลเนาะเรายังวาดรูปภูเขาต้นไม้อันนี้ก็ไม่แตกต่างกันนะคะมันอาศัยความเคยชินมากกว่าจริงๆแล้วเนาะการเขียนบันทึกกอไก่ถึงฮอนกคู่การผสมสระการจำคำอะไรอย่างเงี้ยยากกว่าการวาดรูปด้วยซ้ำเรายังผ่านมาได้เลยดังนั้นแค่การวาดรูปเนาะเราเห็นอะไรเรานึกอะไรเราก็วาดรูปทรงตามอย่างนั้นนะคะมันก็ เราก็จะสามารถวาดภาพได้แน่นอนนะคะส่วนใครมีความเชื่อว่าเฮ้ยลายมือไม่สวยจะมาให้จดบันทึกบนกระดานไม่ได้หรอกต้องทำ PowerPoint อย่างเดียวอันนี้นะอยากจะบอกว่าลายมือเราเราต้องภูมิใจนะคะมันเป็น personal license ของเราเพราะฉะนั้นอย่ากังวลนะคะให้เปิดสมองเข้าสู่จินตนาการเนาะ cool down relax นะคะแล้วก็ ตั้งใจนะคะที่จะฝึกเนาะจริงๆเราแค่เรียนรู้ว่าเอ้ยภาพเนี้ยมันต้องวาดจากไหนไปไหนก่อนแค่เนี้ยเราถ้าเราจับทริคได้เนาะจับจุดได้เราก็ไปต่อได้ละนะคะในส่วนต่อไป การจดสรุปหรือว่าการเขียนสรุปหรือว่าการเขียนภาพเล่าเรื่องเขียนแผนภาพเพื่อที่จะสอนนักเรียนเนาะ เพียงแค่เราโฟกัสนะคะว่าเราจะสอนอะไรเรานึกถึงอะไรเราเตรียมข้อมูลไปก่อนเราไปสอนนักเรียนได้แน่นอนนะคะโอเคก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการ Cool down เนาะบทนี้จะเป็นบท cool down ในการเริ่มต้นการเขียนเป็นภาพนะคะ ข้อมูลที่สมองเลือกจดจำเนาะอย่างบอก trick เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ สมองเนาะโดยทั่วไปนะคะเขามักจะจดจำหรือว่าชอบภาพอะไรที่มันมีขนาดใหญ่เนาะดังนั้นถ้าเราจะใช้ภาพช่วยในการโฟกัสของนักเรียนนะคะ เราก็ควรจะใช้ภาพใหญ่ให้มาช่วยเป็นจุดโฟกัสหรือจุดสนใจนะคะ แล้วก็พวกข้อความพวกอะไรเงี้ยก็เล็กๆลดหลั่นกันมาประมาณนั้นนะคะว่ามันเป็นหัวข้อมันเป็น detail หรือว่ามันเป็น item ใหญ่ๆ หรือมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น topic ใหญ่นะคะอ่ะต่อไปนะคะ สมองเลือกจะจดจำภาพก่อนตัวหนังสือ ดังนั้นการมีภาพเนาะมันหรือว่าแผนภาพนะคะมันจะทำให้นักเรียนนะคะโฟกัสแล้วก็ จดจำได้มากกว่าแน่นอนนะคะ ส่วนจะใช้สีหรือขาวดำดีล่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสมองเนี่ยชอบสีมากกว่านะคะนางจะเห็นได้จากสไลด์เนี่ยถ้าสไลด์มีสีเยอะๆ หรือว่ามีสีที่แบบสวยๆเนี่ยเราจะเลือกจำหรือว่าเลือกดูก่อนสไลด์ขาวดำเสมอนะคะการจดบันทึกเป็นภาพก็เช่นกัน แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าการเขียนบนกระดานบางที การเปลี่ยนสีหรือระบายสีอะไรเยอะๆมันก็คงจะเป็นไปได้ยากนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้สีพื้นสีหนึ่งเนาะแล้วก็ใช้จุดไฮไลท์อีกสีหนึ่งเพื่อเป็น ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่นี้ก็สีก็ช่วยในการโฟกัสได้แล้วนะคะแล้วก็ อีก2อย่างเนาะก็คือสมองจะสนใจเฉพาะสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็จะจดจำเฉพาะสิ่งที่โฟกัสเท่านั้นนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการเรียนนะคะในการสอนของ เราที่เป็นคุณครูนะคะก็คือทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนโฟกัสบนกระดานให้ได้ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะก็คือการใช้สิ่งที่น่าสนใจนะคะลงไปในกระดานดำในสไลด์ของเรานะคะมันก็จะทำให้เด็กโฟกัสได้มากขึ้นนะคะข้างล่างเนาะไม่มีอะไรมากเป็นรูป neuron นะคะที่สานกันจนแน่นเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเรียนของเรานะคะจริงๆอันวิชานี้ก็คือเรามาเรียนนะเนาะ อยากจะบอกว่าเริ่มต้นนะคะเราอาจจะวาดรูปไม่คล่องเขียนภาพไม่คล่องนึกภาพไม่คล่องเนาะไม่เป็นไรเลยเป็นเพราะว่าอย่าโทษตัวเองว่าเอ้ยเราคงไม่เก่งไม่มีพรสวรรค์หรอกจริงๆไม่ใช่นะคะทุกอย่างมันจะสำเร็จได้จากการลงมือทำซ้ำๆนะคะในสมองของเราเนี่ยพอมือเราลงมือทำซ้ำๆเนี่ยสมองของเรา neuron มันจะเริ่มแบบ synapse มันจะเริ่มสานกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันจะทำให้ เราชำนาญขึ้นนะคะดังนั้นสู้ๆนะคะคุณครูทุกๆคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรื่องต่อไปเราไปเรียนกันต่อคลิปหน้านะคะเดี๋ยวอันนี้เนาะเราเรียนตรงนี้เสร็จนะคะเป้มีเอกสารประกอบการสอนแล้วก็แบบฝึกหัดไว้ให้ลองเทสดูเนาะว่าหลังจากที่เราเรียนคลิปนี้ไปแล้วเราเข้าใจ SKETCHNOTE มากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดยังตอบคำถามไม่ได้หรืออะไรยังไงไปอ่านชีตเพิ่มได้นะคะในชีตจะเนื้อหาละเอียดกว่าที่สอนตรงนี้เยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ